ซดใส่ถาดเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง จ้ะพี่น้อง พี่สาวฝากอันนี้มาให้ หน่อไม้ไฟไหม้จ้ะกับดอกกระเจียว เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวปลาจะพาไปแกง กันนะจ๊ะ จ้ะพี่น้องปอกออกมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ หน่อหน่อยๆกำลัง พอดีแกงจ้ะ ทุบออกมาแล้วก็สิได้จังซี่เนาะจ้ะพี่น้องทุบเพื่อหยัง เพื่อว่าให้มันต้มจืดไว้แล้วก็เวลาแกงมันจังสิได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะจ้ะพี่น้องทุบเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้าไปต้ม มาจ้ะพี่น้องสาวปลาสิพามาแกงมาจ้ะ เริ่มแรกก็เอาหน่อไม้ลงไปจ้ะพี่น้อง หยิบค่ะ บัดนี้ก็สิเป็นปลาแดกจ้ะพี่น้อง เฮาสิคั่วก่อนเนาะจ้ะเฮาสิคั่วให้แบบว่าเครื่องมันเข้ากันก่อนจ้ะพี่น้องจั่งเอาน้ำยานางใส่ เพราะหยังเพราะว่าน้ำยานางถ้าต้มไว้โดนๆแล้วมันน้ำมันดำแล้วมันบ่แซ่บนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องเครื่องปรุง ก็สิมีหมากบวบจ้ะ ผักอีตูผักกะแยงผักขาจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีนี่ เห็ดนำเห็ดขอนนำจ้ะพี่น้อง ต่อมานะจ๊ะเฮาก็สิคั่วบักบวบใส่กัน ให้บักบวบอ่อนๆจักหน่อยจ้ะเอาลงไปผักค่อยเอาลงนำหลังเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เห็ดจ้ะพี่น้องป๊าดเห็ดเน้นๆหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้ <laughs> ใส่บักพริกหลอจ้ะพริกหน่วยจ้ะพี่น้อง คั่วใส่กันต่อไปจ้ะเอาพอเฮาคั่วแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งบักบวบอีหยังยุบเบิดแล้วจ้ะเฮาก็สิน้ำยานางลงเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งน้ำยานางจ้ะ โอ้ น้ำยานางกับข้าวเบื่อเนาะจ้ะตำใส่กันนี่จ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ออกๆจักหน่อยเฮาก็ผักขาลงเลยจ้ะ ตามด้วย ผักกะแยงผักอีตูจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินแกงหน่อไม้ไฟไหม้จ้าพี่น้อง หน่อไม้อันไฟไหม้ แหนงหน่อไม้โจดแหมจ้าพี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะจ้า พี่สาวฝากขึ้นมาให้จ้ะ พี่สาวกับหมู่ฝากมาให้ บอกเพิ่นว่าอยากกิน เห็นทางบ้านได้กินเนาะจ้ะ แนวแซ่บเด้นี่ <laughs> แกงแบบแกงข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง ใส่บักบวบ ใส่บักบวบ ใส่ผักขา ผักอีตู่ ผักกะแยง แล้วก็เห็ดจ้ะ <laughs> หลากหลาย หลายอย่างอีหลี อันส่วนประกอบ เบิ่งติล่ะจ้ะ ถาดใหญ่ๆ ใส่น้ำยานางแบบข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งสาวปลา เบิ่งน้ำยานาง จั่งซี้มันจั่งแซ่บจ้ะ เฮ็ดแบบน้ำข้นๆมันจั่งแซ่บ แกงหน่อไม้นี่ ไปจ้ะ ก่อนสิไปกินกันเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ลุยกันเลยจ้ะ มาพร้อมข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวเกือบเต็มกล่องจ้ะ บ่ได้นึ่งหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวนะจ้ะ แกงหน่อไม้ก็กินผู้เดียว แต่ว่า <laughs> มันโพดแกงจ้ะ ก็เลยแกงหลาย มันอ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง สะออนคัก ใส่ผักขาหลายๆนี่ ผักขาหรือผักสุภาพ อ้ายบ่าวเฒ่าลาวพาเอิ้นผักสุภาพ <laughs> ก็เลยเอิ้นนำเพิ่นจ้ะ <laughs> มักแท้เด้นั่นจ้ะ ไอดอล มักบ่าวเฒ่าคือหยังนี่ ไอดอลสาวปลาจ้ะ นี่ คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง ใส่บักบวบหวานๆจ้ะพี่น้อง เน้นผักเลยจ้ะ ใส่บักพริกหลอพร้อม พริกหลอก็คือพริกเป็นเม็ดจ้ะพี่น้อง พริกยังเป็นหน่วยอยู่นะจ๊ะ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวปลาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ต้นคลิปแล้วนะจ๊ะ สูตรสาวปลานี่ล่ะ <laughs> ผู้ใดสิไปเฮ็ดตามก็ลองเบิ่งจ้ะ รับรองแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง <laughs> เข้มข้นแซ่บ โอ้ย ถือว่าพริกเลาะ เอาน้ำตาแตกแล้วพี่น้องจ้ะ ถือพริกเลาะไปบ่เป็นเลยจ้ะ น้ำตาแตกแล้ว แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ผู้ใดเคยกินหน่อไม้น้อย หน่อไม้ไฟไหม้จั่งซี้ สาวปลาว่ามันแซ่บกว่าหน่อไม้ใหญ่อยู่เด้จ้ะ โอ้ เข้มข้นคักพี่น้อง น้ำยานาง น้ำยานางกับอันนี้ ถ้าอยากให้มันเป็นขุ่นๆ คือสาวปลานี่ ใส่ข้าวเบือหลายๆ จ้ะพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ พี่น้องเบิ่ง แต่ผักขาเด้อนี่จ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนประกอบมันเบิ่งติล่ะจ้ะ หลายคัก แกงหม้อบักใหญ่เนาะจ้ะ อุตส่าห์ว่าบ่แกงหน่อไม้หลาย ซุมที่เหลือก็ต้มใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ว่าแบ่งแกงเอา ถ้าแกงเบิดมันสิหลายโพดว่าซั่น โอ้ย พอมาใส่เครื่องปรุงเท่านั้นล่ะจ้ะ เต็มหม้อคือเก่าพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ กินผักขาแล้วตดเหม็นเพิ่นว่า ก็เหม็นอีหลีล่ะจ้ะ ตดดมเองดอก พี่น้องว่าสาวปลากินเบิดบ่เนี่ยจ้ะ <laughs> ถาดบักใหญ่ๆเนาะ ป้า จั่งใด๋เกือบมันขวมจ้ะ โอ้ พริกออกหูเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง จริงๆ แกงหน่อไม้มันก็บ่เผ็ดแฮงดอกจ้ะ แต่มันมาเผ็ดนำบักพริกหลอเนี่ย แต่ว่าก็ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บ หวานคักขนาด บักบวบนี่ ผิดแต่บ่มีบักอือใส่ ถ้ามีบักอือใส่จักหน่อยนี่ก็สิมันใส่กันเลยจ้ะ วนหาบักพริกอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้วพี่น้อง หินออกดังเลยจ้ะ สิอิ่มแหน่จักหน่อยแหละเด้อจ้ะพี่น้อง เอา ซดน้ำโซ่คำสุดท้ายพี่น้อง ซดจะถาดเลย อ่อนสอนจ้ะแซ่บแซ่บให้อีหลีพี่น้อง เอา ยิ้มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาพามากินแกงหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้อง จังได้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่อง YouTube สาวปลาพากินเด้อจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดที่บ่คันติดตามก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจสาวปลาพากินคนนี้นะเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนจ้ากราบสวัสดีจ้า